Autonomy is an illusion.
ถ้าเล่น meta เนี้ยยังไงเล่นเอาดีเอาเอา support ลูลูไปก่อน เพราะว่าลูลูเป็นตัว key หลักที่ทำให้ชนะ มาสเตอร์ยี นั่นแหละตามนั้นครับ จำไว้นะครับไม่ว่าจะรู้อะไรอะไรก็ตามช่วยฮะช่วยเขาเถอะ รูอันนี้ลูเซียนเอาอะไรมา ช่วยเยอะเลย
ผมว่าลูเซียนคอนยังเก่งเดิมนะผมว่าตัวมันแบบใช้ skill
เออเขาเอานี่มา
เฮ้ยบนบนบวกกันแล้ว
น่าจะชนะไฟอยู่ถ้าเกิดว่ามีสเปลอะไรสักอย่าง สวย
เฮ้ยสวย
รอดอยู่รอดอยู่สบายสบาย รอดรอดรอดสบายเลยสบายเลย คุ้มค่าเลยครับจังหวะนี้ โอเคฉันโอ้โห
ผมว่าไม่น่านะ
ยังไงนะ
เฮ้ยเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย นี่ตอนนี้เจอทีมดีว่ะ
ใช่เจอทีมดีประมาณนี้แหละคือเจอทีมดีเล่นดีมันก็จบฮะแล้วถ้าเกิดว่าเหมือนมัน jax ที่มันเกิดได้เกิดเนี่ยสบายเลย
ได้สองปูอ่ะโคตรคุ้ม
ได้สองปูนนี่คือแบบการันตีแบบดูเงินดิห่างกันหกร้อยอ่ะ
เวลแบบ เวลนำยีอ่ะ
น่าจะมีบอร์ดปะ <laughs> มาที่ยีกูเล่นไม่ได้เลยไอเวน กลับมาปะ <laughs> กูอยากจะถามจริงๆ กูแบบงงจัดเลย อุ้ย คุณฟุยมุย เปิดไฟตรงนี้เลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ เอาจริงเหรอ เซียนได้คิว โอเค เรียกแฟดได้ละ โอเค ได้แล้วน่ะ
Ally slain. Bottom turret is under attack. You are on a killing spree. Top turret is under attack.
ไปที่แพท
Rampage. First turret destroyed. You are unstoppable. Ally slain. Double kill. You are dominating. On my way. Your team has slain the dragon. Enemy slain. Double kill.
ไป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 บวกเลย มีลูลูแล้วไม่ต้องกลัว ถ้ามีลูลูแล้วไม่กลัวครับ
Way. Enemy slain.
โอเคได้ไม่น่ายาก คือเขาพยายามล้าแต่มันล้าไม่ได้อยู่แล้วพอล้าผมไม่ได้อยู่แล้ว แบบไนท์ทายมากอะแต่แบบนั่นแหละก็แค่ไนท์ทายป่ะวะ บนน่าจะแตกนะ ต้องพึ่งผมปะ
On my way. On my way.
ชนได้อยู่ ถ้าไม่แกมาพี่แกโง่เลย ใช่พี่แกโง่
Turret destroyed. You are godlike. Ally slain.
ยีตัวนี้มันเอาอ่ะ ยีตัวนี้แม่งฮาดีว่ะ ชอบว่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย รอกระทืบป่าเดี๋ยวคุ้มค่าแล้ว โอเค โอเค
On my way. You're legendary. Triple kill. You're legendary. Ally slain. Quadra kill. You're legendary.
โห
Top turret is under attack.
ตึบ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  นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ
Enemy turret destroyed.
ควรจะมีนานละ และคิดภาพนะถ้าเกิดว่าทุกตัว
Enemy turret destroyed. You're legendary.
คิดภาพว่าทุกตัว skill เป็นแบบเนี้ย ผมบอกเลยแม่งน่ากลัวจัด ซับดีด้วยนะตอนนี้
On my way.
โหยนิดเดียว
You have been slain.
สิบสี่หนึ่งเลยวะ
Shut down.
แย่
On my way.
มึงอีกตัวนึงเหรอ
An enemy.
ตอนนี้ประเทศไทยใครก็ได้เลยอะ
Double kill. You have slain.
ตอนนี้คือประเทศไทยใครก็ได้แล้วอะตอนนี้คือไม่กลัวแล้วอะ นั่นเกินเหตุมากแล้วอะ จบเถอะเบื่อ ข้างล่างจำเป็นต้องมีป่ะเนี่ยเฮ้ย
Enemy turret destroyed.
เฮ้ยเก่งยังเลยอะทำไมเก่งเลยวะเฮ้ยเก่งยังเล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 ย
Ally slain. You are on a killing spree.
เก่งเลย สรุปครับ jax Lethal Tempo เล่นได้ครับแล้วโหดด้วยถ้าเล่นเป็น อืมเล่นได้ดี โหสิบเจ็ดหนึ่ง เกินเหตุมาก